Yo what's up man นะครับ อ่า <laughs> กูมาลุกใหม่ใช่ไหม โอเค อ่า กลับมาต่อกับตอนที่สี่นะครับ หลังจากที่พระเอกของเราหิวข้าวเป็นลมไป ทุย ไม่ใช่ครับ คือ ไอไวรัสที่เขาถูกฉีดเข้าไปมันเกิดกำเริบขึ้นมาครับ มันก็เขาก็เลยสลบไปนะ แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมากับ ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะฮะ เออ รู้สึกว่าไวรัสในตัวเขาจะเริ่มทำให้เขาเจ็บปวดนะครับ เอาแล้วนั่นอะไรแล้วนะเฮ้ย โห มึงขนาดเส้นเลือดขึ้นเลยเหรอ เฮ้ย Leon เฮ้ย มึง ปะโถ ที่แท้มึงก็ฝันนี่เอง โห Leon มึงเนี่ย ทำกูตกใจนะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมก็ เขาแค่ฝันไปเท่านั้นเองนะฮะ อ่า ก็แชทมาหากูอีกแล้ว คือกูไม่รับได้ไหม ขี้เกียจอะ โอเค กูก็ต้องมา โอเค ได้เลิกแดกปลากูแล้ว เย้ เพิ่มเต็มครับคุณผู้ชม อืม นี่อะไรอะ เออ เหมือนเป็นจดหมายวางที่วางอยู่บนเตียงนะฮะ ไม่รู้ว่าวางไว้ทำไม และอีหลอกเดิมครับ <laughs> ไม่มีจุดเซฟให้กูอีกแล้วครับ รู้ใจกูมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเซฟหน่อยกันนะ ไม่ได้ครับ ต้องเซฟใหม่ โอ้ นี่ขึ้น chapter ที่สองแล้วนะฮะ ก็น่าจะไม่นานเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้มีทั้งหมด ห้า chapter chapter ละ เอ่อ ประมาณ สาม chapter ย่อย ก็ไม่รู้ว่าจะเยอะไหมนะฮะ ประมาณ สิบห้า ด่านได้แล้วมั้ง เอ่อ ตรงนี้ครับก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปต่อก็คือ ให้ขี่เรือไปนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีไฟฟ้าๆอยู่ฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหม อันนั้นคือไฟสีฟ้าแน่นอนครับ ต้องเป็นพ่อค้าแน่นอนครับ อีตาลุงนั่นแหละครับ เดี๋ยวนะ มึงอยู่ในถ้ำเหรอ ก็ขับเรือไปหามันกันนะฮะ ไปขายของนั่นเองนะฮะ <laughs> หาอะไรซื้อนิดหน่อย ขอช้อปปิ้งหน่อยใช้เงินถุย กูแบบเงินไม่มีอยู่แล้ว ก็ยังจะมาหาเรื่องใช้ตังค์นะกู อืม ก็คือไม่ใช่ครับ คือว่าในนี้เนี่ยมันรู้สึกว่า ใช่ครับ มีสมบัติอยู่หนึ่งชิ้นครับ นู่นครับ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ครับ อันนี้เพชรธรรมดา รู้สึกจะอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวขอไปดูกัน โอเค ฟันแม่ง และเออ ใครแม่งเอากล่องขึ้นมาวางวะแม่งรกชิบหายเลย โอเคขอสำรวจก่อน ไม่มีนะครับ อันนี้ล่ะมีครับสมบัติหนึ่งชิ้นอันนี้รู้สึกว่าเอา จะไปผสมกับ เขาเรียกอะไรหน้ากากนกฮูกได้เอ้ยไม่ไม่ใช่นกฮูก <laughs> หน้ากากอินทรีคุณผู้ชมชอบมองเป็นนกฮูกตลอดเลย นี่ครับเห็นไหมครับสีเขียวใส่ไปแล้วครับตรงกลางก็เหลืออีกประมาณเออสองเม็ดนะครับ ไม่ประมาณละแม่งสองเม็ดเลย ก็ตรงนี้มีบันไดครับลงไม่ได้ ก็มาเจอกระสุนครับก็บุกแม่งถึงในร้านเลยขายของแม่งในนี้แหละ ก็ขายแม่งให้หมดครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็อย่าเพิ่งขายครับเพิ่งใส่ไปแค่สองเม็ดอันนี้ก็เพิ่งไปใส่แค่เม็ดเดียวก็ มาดูกัน รู้สึกกูอัพไปหมดแล้วนะเนี่ย โอเคกูต้องออกไปแล้ว ขึ้นมาทางเดิมครับแล้วกูก็ต้องมาวิ่งวนอย่างนี้อีกแล้วครับแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย โห มึงไม่โดดลงเล่นน้ำเลยวะ โอเคก็กูนั่งเรือออกไปแล้ว เดี๋ยวนะมึงขับเรือไม่เลี้ยวเลยครับ แม่งจะชนหน้าผาเลยหรือไง ออกมาแล้วครับ เอาเดี๋ยวนะแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย แม่งมีตัวที่สองขึ้นมางาบกูหรือเปล่าเฮียกูเสียว <laughs> ไปต่อเลยครับก็เออไม่ต้องเบรกก็ได้ครับแม่งมี get off ให้กูกดครับโอเคก็วิ่งเข้าไป รู้สึกว่าทางนี้เนี่ยครับเราออกมาจากบ้านหลังนี้ครับบ้านที่เราเอ่อหิวข้าวสลบไปทุย ก็จะเจอประตูใหญ่ๆตรงนี้ครับมีสัญลักษณ์ปรสิตอยู่ตรงนี้ครับก็เข้าไปเลย ไปดูกันนะครับ ก็จะเจอเจออะไรก็ มาดูกันนะครับ อ้าวแล้วเข้าคาซีนทำไมเนี่ย อ้าวเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นไข้จับสั่นเหรอลุง ลุงอ้าวหัวแตกไปแล้วอ้าวแล้วเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอี เฮ้ยเฮ้ยลูกตาแม่งกิ้งได้คุณผู้ชม สุดยอดอ่ะ อ้าวตายแล้ว เออ กูสาตกใจแม่งตายแล้วครับ แล้วเนี่ยล่ะเป็นเหมือนกันไหม ก็ไม่รู้นะครับผมเสียวเหลือเกินครับคุณผู้ชม <laughs> แม่งโคตรสยองอ่ะหัวแตกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะยึกยือยึกยือคุณผู้ชม ไอ้นี่รู้สึกไม่เป็นนะหรือเปล่า โอ้โหคุณผู้ชมแม่งเป็นเหมือนกันครับเฮ้ยมีอะไรมีเคียวด้วยเหรอมีเคียวอยู่บนหัวด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งนะคุณผู้ชมมีมันก็ดีนะถุย อย่าไปมีมันเลยครับอย่างเงี้ยทรมานครับ ก็จะเจอเขื่อนนี่ก็ให้กระโดดข้ามไปอีกฝั่งครับ เดินเดินเดินมาเรื่อยๆอย่างงี้กูหวังว่ากูคงไม่ลงเล่นน้ำนะเชี่ยวขนาดเนี้ย ก็กระโดดข้ามมาอย่างงี้ครับก็ เราจะมาโรยตัวครับโรยตัวลงจากหอทุย นี่ครับลงมาแล้วครับ ก็กูลงมาได้ไงวะเนี่ย เอาเฮ้ยเออเออใครปาอะไรมา โอ้ไอป๊อตนั่นอีกแล้วครับ แม่งป๊อตจริงๆแม่งไม่ยอมลงมาตัวตัวกับกูเว้ย กูสงสัยกูต้องขึ้นไปเคลียร์ซะหน่อยละอ้าว ไปแล้วเหรอ นี่ครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูเหมือนเห็นอะไรแวบๆแวบๆโอ้อยู่บนนู้นครับคุณผู้ชม อะไร รู้สึกจะเพชรนะ ก็เดินมาจะเห็นกองไม้เก่าๆอยู่ตรงนี้ครับก็แล้วก็จะเห็นเออ เนี่ยครับคุณผู้ชมเราข้ามไปไม่ได้ครับและแน่นอนครับแม่งมีกล่องนี้ก็ เต้งคดีเด็ดทุย ก็อันนี้ยาวรู้สึกว่าต้องใช้สองกล่องขึ้นไปนะ ก็นี่ครับหนึ่งกล่องแล้วก็ เป้งออดออดคดีเด็ดทุย นี่ครับใช้กล่องให้เป็นประโยชน์ครับแม่งก็ มาพอดีพอดีอะ ไม่รู้เรื่องจริงยิงมาแม่งเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แล้วนี่กล่องเปล่ามาให้กูฟันเล่นทำไมวะเนี่ย มีดกูทื่อหมด ก็ให้มาสับสวิตช์บนนี้ครับก็ ทางน้ำไหลมันก็จะเปลี่ยนทิศทางครับมาทางนี้ครับ เนี่ยครับ ก็มันก็จะทำงานเนี่ยครับ แล้วเขื่อนก็จะปิดลงครับคุณผู้ชมน้ำก็จะไม่ไหลเข้ามาครับ ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ ก็นี่ครับทางไปต่อมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนแรกน้ำตกมันเชี่ยวมากเราเข้าไปไม่ได้แน่นอนครับ ก็อ้าวฝนตกเลย หรือว่าแม่งตกอยู่แล้ววะ น่าจะตกอยู่แล้วนะคุณผู้ชม <laughs> เออ ผมก็ว่างั้นแหละ เอาเดี๋ยวมึงมาจากไหน แม่งไม่ให้กูตั้งตัวแล้วอยู่ๆแม่งก็มา อ้าว กูไม่แม่นละ โอ้โห คุณผู้ชมครับ แม่ง โคตรโหดอ่ะ กูโหดกว่าครับ คุณผู้ชม กูโหดกว่าครับ กลาดเลยครับ คุณผู้ชม เอ่อ Amber Ring ครับ ก็รู้สึกจะเป็นสมบัติอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ในเกมนี้ ไม่ใช่สมบัติผสม อ้าว โง่ อ้าว กูโง่กว่า ครับ ตายแล้วครับ เก้าร้อย อือฮึ ใช้ได้อยู่อะ อะไร สมุนไพรครับ สงสัยจะได้เลิกกินแล้วล่ะ แม่งทำกูลดไปแล้ว เกือบครึ่ง ไม่รู้กูจะแดกเปลืองทำไมนะฮะ น่าจะรอให้แม่งหมดก่อนแล้วกูค่อยกิน อย่างนี้มันเปลืองยานะ ผมก็ว่ากันนะ เฮ้ คุ้นๆนะคุณผู้ชม อ๋อ เป็น เอ่อ กุญแจเข้าโบสถ์ครับคุณผู้ชมครับ อ่า แล้วแม่งก็เปิดให้กูครับ โอเคครับ รู้สึกเขาจะแชทบอกมาว่า เป็นกุญแจใช้เข้าโบสถ์นะครับ ก็กลับไปโบสถ์กัน แต่ว่าจะกลับไปยังไงครับ กูมาอีกฝั่งแล้ว อ๋อ มันมีเรือคุณผู้ชม รู้สึกเรือมันจะให้ข้ามไปอีกฝั่งได้นะ ใช่ไหม เหมือนจะใช่นะคุณผู้ชม เนี่ย นั่งเรือกลับไปอ่ะ ผมว่าน่าจะใช่ เดี๋ยวลองนั่งดู บืน ขี่มอเตอร์ไซค์ในน้ำถุย โอเคครับ น่าจะใช่นะ โอ้ย ไฟสีฟ้างี้ กูเจอตะลุงอีกแล้วเหรอ ทำไมแม่งมีหลายคนจังวะ แล้วแม่งมีจุด save ให้กูอีกแล้วครับ แม่รู้ใจกูจริงๆเกมนี้ จุด save แม่งเยอะชิบหาย แรกๆคุณอาจจะพูดอย่างนี้ได้ครับ แต่ว่าหลังๆจุด save คุณแทบจะพลิกแผ่นดินหาแล้วครับ แม่งไม่มีให้มึงแน่นอน โอเค กูกลับมารวยอีกแล้วครับ แล้วกูก็ขอ save เหมือนเดิมครับ อือฮึ เดี๋ยวเราไปลุย เอ่อ ไม่รู้ครับว่าต่อจากนี้จะเจออะไรนะครับ ก็ขึ้นบันไดไปดูกัน โอเค ดูซิ มีอะไรกูยิงไหม เหมือนจะไม่มีนะ โอเค ไปเลย ก็เข้าไปนะ ก็ไม่รู้จะเจออะไรอยู่ข้างหน้าคุณ ก็เจออะไรก็ต้องสู้แหละครับ ก็ เราเป็นพระเอกก็ต้องสู้ครับ เจอบงเจอบอสก็ต้องสู้ครับ ไม่สู้ไม่ได้ครับ ไม่สู้แม่งก็ไปต่อไม่ได้ดำเนินเรื่องไม่ได้ถุย ก็เรื่องจริงนะ กูเตรียมไอ้นี่ไว้ก่อนละ อ้าว นั่นไง กูว่าแล้วไง อ้าว เยสแม่งขังกูครับ อ้าว ขังกูหมดเลย เฮ้ย อ้าว แล้วกูจะออกไปไง อ๋อ นี่มันประตูที่ผมสงสัยครั้งแรกนี่หว่าคุณผู้ชมว่ามันมีอะไร เนี่ยครับ มันมาแล้วครับ ที่เราได้ยินเสียงแปลกๆอยู่หลังประตูครับ ไอ้พวกนี้มันกำลังช่วยกันดึงครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ ก็ รู้สึกจะดึงไม่ไหวนะครับ ก็ แม่งพังออกมาเองครับผมว่า มันคืออะไรคุณผู้ชมก็ไม่รู้อะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ นี่มันอะไรกันครับ โห อย่าบอกนะว่าคุณต้องสู้กับไอ้เหี้ยนี่ แม่งจัดการพวกตัวเองเรียบแล้วคุณผู้ชม กูไม่ต้องเหนื่อยแล้วครับ แล้วพระเอกของ แล้วพระเอกของเราล่ะ จะรอดไหม เอ๊ะ พระเอกของเราเฟี้ยวครับ คุณผู้ชม ตีลังกากลับครับ เอาครับ ทำยักษ์โกรธครับ เราก็ต้องมาสู้กับมันครับ แน่นอนครับ โอเค ไม่ ไม่ ไม่แฟร์แล้วครับ ขนาดขนาดนะครับ ก็ยิงไปสักพักนึงก็จะมี เอ่อ ไอตัวเหี้ยโผล่มานะครับ จากข้างหลังมันก็ให้ขึ้นหลังมันไป แล้วก็ดูเขาว่าเลขอะไร เลขสามก็ enter ครับ รัวๆครับ เพราะว่ายิ่งรัวนี่มันยิ่งฟันเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็รอดูทีท่ามันไปหน่อยนึง ก็วิ่งล่อมันไปก็ได้ครับ โอเคครับ ก็หาเก็บของครับ <laughs> ให้มันเดินเล่นสักนิดนึง <laughs> ใช้เวลาไม่ได้กู กูสู้บอสอยู่นะ ก็ยิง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 ไปแล้วสุ่มๆนะครับ โอเค มันไม่ทำอะไรกูนะ ดูท่าแล้วแม่งโง่ชิบหายเลย เอาครับ เอาอีกแล้วครับ โผล่มาอีกแล้วครับ โอ้ย สามสีเยี่ยม กูผสมเลยครับ ถ้า ถ้าไม่ใช้กูจะได้ขายครับ แม่ง น่าจะแพงอยู่ครับ เลขอะไร เลขหนึ่งครับ control ครับ รัวๆครับ ปุ่มวิ่งนั่นเองครับ ก็ฟันไปครั้งที่สองครับ ก็รู้สึกจะตายแล้วนะ เดี๋ยวนะ ไอหมาตัวนั้นยังไม่ทันมาช่วยกูเลย ไอที่กูปล่อยมันไปมา part แรกอะ อะไรเนี่ย ทำไมต้องโวยวาย เฮ้ย มันจะล้มใส่กูเปล่า โอ้โห แม่งล้มหน้ากูพอดีเลยครับ เกือบทับกูแบนแล้ว พระเอกแม่งเจ๋งชิบหายครับคุณผู้ชมเอา ประตูนี่มันระบบออโต้เลยไง พอกูฆ่าบอสเสร็จแม่งก็เปิดให้กูเลย เดี๋ยวเอาอะไรเนี่ย เย้ทองครับหนึ่งฮะหนึ่งหมื่นห้าครับคุณผู้ชมครับ โห กูรวยแน่เลยเนี่ย ก็หาเก็บอะไรนิดหน่อยครับ ในบ้านเนี่ย โอเคครับ กระสุนกับตังครับ เข้ามาเดี๋ยวกูเผาบ้านทิ้งดีกว่าแม่งเยอะเกินขี้เกียจเข้า โอเค ไปทางนี้ครับ ไปโบสถ์ครับ กลับไปครับ ต้องกลับไปครับ ไม่กลับไม่ได้ครับ ก็ไปนี้แหละ โอเค ไปเข้าโบสถ์กัน เราจะเป็นคริสเตียนต้องเข้าโบสถ์ครับ ทุกวันอาทิตย์ ทุย ครับ <laughs> มานี่แล้วครับ โอ้ รู้สึกฝนฟ้าคะนองจะเข้านะครับ พายุเข้าแน่เลยผมว่าเนี่ย อะไรตอนนั้น เอ่อ ปีไหนครับ Storm Surge บอกจะเข้าสมุทรปราการแม่ง เงียบกริบเลยครับ ไม่มาท่วมแค่หัวเข่ากูเนี่ย ไม่รู้แม่งจะประกาศทำไม กูก็อุตส่าห์ขนของหนี ขึ้นตึกสูง พอวันจริงมาแม่งท่วมแค่ ตาตุ่มกูอะ เอ๊ะ อะไร เฮ้ย เป็นไง เฮ้ย เพื่อน ใช่ตัวที่เราปล่อยนายไปเปล่า ใช่ไหม เหมือนจะไม่ใช่นะ แม่งเห่ากูอะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย แม่งกัดกูคุณผู้ชมครับ แม่งกัดกูอะ โอ้โหย ยังโหดอะ โหดกับ โหดกว่าผีชีวะเป็นคนเนี่ย คุณผู้ชม แม่งโหดชิบหาย โอ้ย แม่ง แม่งขู่ด้วยคุณผู้ชม ตายยังวะ โอ้ ผมว่าไอ้พวกนี้แม่งไวกว่าผีชีวะธรรมดาอีกนะ เดี๋ยวผมขอไปไล่ยิงไอ้นั่นก่อน รู้สึกเหลืออีกเม็ดหนึ่งอยู่ตรงนั้นอะ ผมขี้เกียจเดินแล้ว ใช้สไนสอยดีกว่าผมว่ามันซูมได้ ครบแล้วครับ สิบห้าเหรียญ กูยิงครบแล้วครับ เอ๊ะ จำได้ว่ากูยิงรังนี้ไปแล้วนะ แม่งสร้างรังใหม่เหรอวะ โอเค ได้เงินไม่ว่ากัน ครับ ก็ใช้กุญแจเข้าโบสถ์ไปเลยครับ ก็ลักษณะเหมือนกัน ใช้มันไปเลยครับ นี่ครับ เข้าโบสถ์ได้แล้วครับ เฮ้ กูได้ไปฟังสวดละตินแล้ว ทุย ไม่ใช่นะครับ รู้สึกว่าที่เรารู้มาคือว่า ไอ้ผู้หญิงในรูปนั้นนะ ชื่อชื่ออะไรนะ แอชเล่ แอชลีย์ อะไรนั่นนะครับ มัน ถูกจับมาอยู่ในเนี้ยครับ แล้วมันถูกจับมาจับไว้ตรงไหนอะ เราต้องมาหาดูนะครับ ก็ระเบิดแสงอีกแล้วครับ แม่งให้กูเก็บเยอะไปแล้ว สงสัยกระเป๋ากูได้เต็มอีกรอบ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน แม่งครับ สามลูกเก็บมาไม่ใช้เหี้ยเลยเลย ก็ทิ้งไปฮะ ไม่ใช้อะ ไม่สนเหี้ยอะไรด้วย ในนี้มีอะไรไหม สมบงสมบัติ เหมือนจะไม่มีครับ ที่ผ่านมาเก็บหมดแล้วนะ กูนี่นักล่าสมบัติของแท้เลย Leon มึงรู้จักอินเดียนาโจนปะ ญาติมึงปะ นักล่าสมบัติโบราณคดีอะ ทุย ก็ทางนี้จะไปไม่ได้นะครับ มันมันล็อกอะครับ รู้สึกแอชลี่จะน่าจะอยู่ในนี้นะ ก็ใช้ทางลัดครับ ลัดจริงๆ ก็ใช้การแกว่งโคมไฟระย้านะครับ ในการข้ามไปฝั่งไม่ เฟี้ยวชิบหายคุณผู้ชม ไม่ใช้โคมไฟข้ามไปฝั่งได้อะเดี๋ยวขอเก็บของกัน ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออีกปริศนาหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ คือหลายคนเล่นเนี่ย คุณจะดูเอ่อลักษณะการเรียงสีครับ ซึ่ง ไม่รู้จะดูทำไมไม่ ไร้สาระ ก็แค่ดูลักษณะ ของไฟสีหนึ่งสีกับไฟที่มันอยู่ตรงกลางครับว่าเอาตรงไหนให้มันคล้ายๆกันครับ ก็ อันนี้ก็หมุนสองทีครับ ก็คือให้สีมันดูใกล้เคียงมากที่สุด หรือไม่ก็ดูลักษณะแหลมๆของบนล่างซ้ายขวานะครับ ก็คือส่วนสีเขียวนี่คือชัดเจนอยู่แล้ว เห็น เห็นลักษณะการชี้ลงแบบนี้อยู่แล้ว ไอ้แหลมๆ ที่อยู่ตรงกลางอะไฟอะส่วนสีน้ำเงินก็โอเคครับเนี่ยให้มันชี้ลงมาอย่างนี้ครับ ก็ ลักษณะให้มันดูคล้ายๆตัวปรสิตไอ้ที่อยู่ตรงกลางครับ ก็กดผสมนะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้ว ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมากมายเลย นี่ครับ เปิดแล้วครับ ก็เข้าไปดูไปหาเมียกันเลยครับ ทุย ก็เปิดมา แม่งไม่ได้ล็อกด้วย เอ้า แอชลีย์ อย่าเข้ามานะ
Hey,
เฮ้ย
take it easy.
อย่าสิ ไม่ ไปไกลเลย
Calm down.
ใจเย็น
Everything's gonna be just fine.
ทุกอย่างจะโอ เค
My name's Leon.
ฉันชื่อ Leon
I'm under the president's order to rescue you.
ฉันมาช่วยเธอ อะไรนะ พ่อฉันเหรอ
That's right.
ใช่
And I have to get you out of here. Now come with me.
แล้วฉันจะพาเธอไปจากที่นี่ไปกับฉัน ฉันจองห้องไว้ให้เธอแล้ว ทุย อันนี้แต่งตัวโคตรเซ็กซี่คุณผู้ชมอะ โอ้โห คือ คือชุดธรรมดากูก็พอโอเค แต่ชุดนี้กูแบบ กันทากสายตากูอะ โอเคครับ กูหาชุดแอลลี่ มึงจะไปเที่ยวเทคที่ไหน โอ้โห บึ้มอย่างบึ้มเลยคุณผู้ชม เออ เออพาเขาออกไปดีกว่า ก่อนที่กูจะขำตายอยู่ในนี้ ก็แอดลี่แม่งเป็นโรคอย่างหนึ่ง แม่งเป็นโรคกลัวบันได แม่งลงมาเองไม่ได้ครับ เราต้องทำการเป็นพระเอกที่ดีครับ เออ ก็คือ <laughs> จะปวดหลังนิดนึง Leon ก็เดินออกมา
I'll take the girl.
อ่า อีเคียนี่อีกแล้ว
Who are you?
มึงเป็นใคร วะ
If you must know,
อืม
my name's Osman Saddler,
ฉันชื่อออสมันแซดเลอร์นะฮะ
the master of this fine
ฉันเป็นหัวหน้าของที่นี่
religious community.
What do you want?
นายต้องการอะไรวะ
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
ฉันจะให้พลัง
No longer will the United States think they can police the world forever.
ไม่รู้มันพูดที่อะไรครับกูแปลไม่ทันครับ
We
ฟังไม่ ออกด้วยไม่ไม่มีซับครับ
kidnapped the president's daughter in order to give her our power.
ถ้ามีซับอังกฤษให้กูอ่านสักนิดนึงกูก็พอแปลได้นะ
Send her back.
นี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ้าว อ๋อ รู้สึกว่า Ashley ก็จะโดนฉีดเหมือนกับ Leon นะครับ
Leon, I think they shot something in my neck.
What did you do to her?
มึงทำอะไร เมียกูวะ
We just planted her a little gift.
ทุย ฉันให้ พลังไงโอ
Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father.
้ โอ้ย
<laughs>
มึงไม่มีพ่อไง
But before that, I thought I might bargain with the president for some donation.
มึงไม่มีพ่อ มึงไม่เข้าใจเนี่ย
Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
อะไร อะนมคาร์เนชั่นเห รอคุณผู้ชม อะไรเนี่ย โอ้ไฟครับ
Faith and money will lead you nowhere, Sadler. Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
อืม อืม
I was unconscious.
ทำเสียงหล่อครับคุณผู้ชม
Oh, I truly hope you like our small
โอ้ไม่บอกบอกเดี๋ยว
but special
เฮียอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ ชมแม่ง
And when the eggs hatch, you will become my puppets.
กูก็ฟังแม่งพูดพูดไปงั้นแหละครับคุณผู้ชมครับแม่งกูฟังไม่รู้เรื่องครับ
Involuntarily yourself. I'll have total control over your mind.
มีซับอังกฤษให้กูอ่านสักนิดนึงแม่งก็ไม่มีครับคุณผู้
Don't you think this is a revolutionary way to get one's faith?
ชม แล้วกูจะแปลยังไงอะ
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
เอาใครเข้ามา โอ้ธนูไฟครับหน้าไม้ไฟครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉุดฉุดครับคุณผู้ชมฉุดครับ อืมนี่ อดีตนักฉุดครับฉุดกระโดดหน้าต่างลงมาครับ
You okay?
โอเคไหม
What's gonna happen to us?
Don't worry.
เกิดอะไรขึ้นกับเรา
We got into this mess, we can get out of it.
ใช่เลย ไปออกไปจากที่นี่กัน ครับ ก็ หลังจากช่วยออกมาก็ จบไปแล้วครับหนึ่งด่านครับ ก็ หลังจากเขาช่วยมาแล้วเขาจะออกไปจากที่นี่ได้เลยหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ติดตามชมต่อ part หน้าครับสำหรับตอนนี้ บาย